We have bought books since Monday.
เยี่ยมมาก We have bought book since Monday น้องดูนะ เดี๋ยวพี่อธิบายเพิ่ม น้องไปขอบคุณค่ะ ตัวนี้นะคะ verb to have ตัวนี้ verb to have ตามด้วย verb ช่องที่ สาม นี่เห็นไหม จบเลย แล้ว since ก็คือตั้งแต่แค่นี้เอง ตัวนี้คือ present perfect ต่อมาข้อที่ สอง ต่อค่ะ ข้อที่สอง แมนยูครับ ใครคือ S V O ครับ
เอครับ
ใครคือ S V O
หนังสือคือ V ครับหนังสือคือ O ครับ
โอเค ข้อนี้มี adverb ไหมครับ
มีครับ
คำว่า
ตอนนี้ครับ
ตอนนี้ต้องใช้ tense อะไรครับ
Present continuous ครับ
present continuous คำว่าตอนนี้ภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรครับ
Now หรือ right now ก็ได้ครับ
โอเค เก่งมาก วันใหม่ข้อที่สองพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า ดูโจทย์แล้วพูดเลย ตอบว่า
He is buying book
He is buying book อะไรนะคะ
now.
Now เยี่ยมมาก He is buying book now นี่ไง verb to be ตามด้วย verb ing เมื่อกี้พี่ไม่เห็นคนเขียน buying อย่างเดียวก็จะไม่ถูกนะคะ เด็กๆ ต้องเขียน is ด้วยนะคะ ข้อที่หนึ่ง we have bought book since Monday present perfect He is buying book now present con นะคะ คือข้อที่สอง ปิดท้ายข้อที่สาม ข้อที่สามเป็นข้อที่ง่ายที่สุด อมยิ้มคะ ใครคือ S V O
อุ้ย P คือ S ค่ะ
No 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 he ก็ไม่ใช่ด้วย
อ้าว
เอาภาษาไทยก่อน ข้อที่สามใครคือ S V O
อ๋อ อ๋อหรือเธอเธอคือ S ค่ะ
ค่ะ
ซื้อหนังสือคือ
No
V
no no ใครคือ we
ไม่ซื้อซื้อคือ V
อ่ะฮะ
หนังสือคือ
หนังสือ
O ค่ะ
โอเค ข้อนี้ใช้ tense อะไรคะ
Present simple ค่ะ
present simple น้องเพลงข้อที่สามพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า
She buys book with mom at Lotus ค่ะ
เยี่ยมมาก She buys book with mom at Lotus คำถามคือพี่เขียนถูกยัง
ยังค่ะ
ตรงไหนคะ
Buy เติม s ด้วยค่ะ
โอเค buy ต้องเติม s ด้วยค่ะ ถูกต้อง เยี่ยมมาก เด็กๆ เห็นไหมคะ สิ่งที่สำ